ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผมครูบอยสกาย สอบราชการ studios ครับ นะครับ วันนี้แน่นอนครับ Official อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มีประกาศจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะอธิบายถึงเหตุล่าช้านะครับ แล้วไม่สามารถจะสอบได้ตามปฏิทินที่กำหนดนะเนื่องจากมีการฟ้องร้องอะไรกันเกิดขึ้นทำให้การสอบเนี่ยล่าช้าไปนะครับ แน่นอนครับการสอบท้องถิ่นนะครับ ปี 2568 เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนครับ หน้าสุดท้ายของปฏิทินคือเดือนธันวาคม พศ 2568 นะครับ โดยคาดการณ์จากทุกสำนักเลย ส่วนใหญ่จะเล็งไปที่ 21 ธันวาคม 2568 วันอาทิตย์นะครับ นัดโดยผมนั้นนะครับก็มีนักเรียนนักศึกษานะครับที่ติวสอบนักวิชาการศึกษาด้วยกันนะครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ผมมีความจำเป็นนะครับต้องมาอธิบายณตรงนี้เลยนะ TikTok สอบราชการ studios นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าการอธิบายนะครับมีประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆเนี่ยรบกวนนะฮะช่วยกดติดตามนะครับ จะเป็นกำลังใจที่ดีต่อผมมากนะครับครูบอยสกายแน่นอนครับการสอบท้องถิ่นนะครับเหมือนกับการสอบกทมเลยนะครับ คล้ายๆกันนะแต่ตอนนี้เอาแค่ท้องถิ่นก่อน ท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นการสอบ one day จบเลยทีเดียวนะครับ ก็คือการสอบภาคกและภาคขอในวันเดียวกัน สอบกเช้า สอบขอบ่ายนั่นเองนะครับ ภาคกแน่นอนครับเราจะได้ฉบับเดียวกันครับ เราจะได้ข้อสอบฉบับเดียวกัน ทั่วประเทศเลยได้ฉบับเดียวกันนะครับ ก็คือแน่นอนครับภาคกเนี่ยแน่นอนเพื่อนๆต้องแม่นเลยกฎหมาย 30 ข้อ กับพรบ 13 ฉบับที่เยอะมากนะครับ อธิบายก็คือเป็นแผ่นดินสามสี่นะครับสี่มุมเมืองก็คืออบจอบตเทศบาลนะครับ แล้วก็ของลุงตู่ก็คือบริหารงานส่วนบุคคลท้องถิ่นนะครับ การกระจายอำนาจ แล้วก็ระเบียบสารบัญ 2526 นะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเหมือนแล้วก็มีกิจการบ้านเมืองดีเฉพาะเหมือนข้อที่ 4 นะที่ให้ท้องถิ่นทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พัทยาก็มีนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาแน่นอนครับเป็นวิปกครองนะครับที่เข้ามา 2539 หรือเปล่าที่สอบในกพแหละวิปกครองนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกเนี่ยมีอยู่แล้ว อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือประมวลจริยธรรมข้าราชการท้องถิ่นนะครับ ที่มีประมาณ 10 ข้อของประมวลจริยธรรมท้องถิ่นน่ะคล้ายๆของที่สอบกพนั่นแหละนะครับ กฎหมายผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับเป็น ที่เก็บคะแนนเหมือนกันก็คือเป็นเขาเรียกว่าภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์พูดกว้างๆเลย นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์บ้านเมือง นะครับ แล้วก็การเมืองเศรษฐกิจสังคมเราต้องติดตามข่าวสารแล้วนับตั้งแต่วันที่7ตุลาคม2568เนี่ยว่า มันมีอะไรอัปเดตบ้าง นะครับอย่างเช่นใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยคุณสจีอย่างเงี้ยใช่ไหม นายกคนที่32ชื่ออะไรอย่างนี้31ชื่ออะไร30ชื่ออะไร อย่างเงี้ยพวกเนี้ยออกสอบได้หมด นะแล้วก็ ความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยมันมีเงื่อนไขสัญลักษณ์เข้ามาเงื่อนไขภาษาด้วยหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆปี6เมื่อปี64แม่งออกสอบเพื่อนๆจำได้เลย นะครับผ่านไปแล้วตอนนี้เรามี60คะแนนในมือแล้ว นะครับต่อมานะครับ วิชาภาษาไทยวิชาภาษาไทยเนี่ยก็เป็นแน่นอนครับ สอบราชการก็จะเป็นเกี่ยวกับ ด้วยอะไรหลักการและเหตุผลนะครับการเขียนหนังสือราชการต่างๆการอ่านใจความสำคัญนะครับเวลาเราจะเกษียณหนังสือราชการเนี่ยเราต้องอ่านจับใจความสำคัญเป็นว่าแม่งเขียนหนังสือแบบนี้มาเนี่ยมันต้องการสื่อถึงอะไร นะครับอย่างเงี้ยต้องใช้ นะครับแล้วก็อ่านตีความ แบบ เขียนกลมาอนุมานว่าอะไร นะครับแล้วก็การเขียนเรียงความใช้คำกลุ่มคำข้อบกพร่องทางภาษาการใช้คำราชาศัพท์อย่างเงี้ยอย่างเช่นกราบเรียน นมัสการอะไรอย่างเงี้ยใช้กับ พระในระดับชั้นยศใด การสะกดคำป้ายทะเบียน กไก่ขอไข่101หรือจะเป็น101อย่างเงี้ยต้องไปดูนะครับ แล้วก็การใช้สำนวนไทย ต่อมาครับ วิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้ต้องดูนะ ภาคกอที่เขา ออกมาเนี่ยว่าอังกฤษอาจจะต้อง ผ่าน 50% ของ e 20 ข้อเนี่ย นักเรียนคิดดูนะว่า20 ข้อ นะ ก็มี conversation เนี่ยคือถามตอบ ฉันจะ ไปโรงแรมชั้น 4 ฉัน มี elevator ให้ไหมมีลิฟต์ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะใช้คำเหมือนพวก conversation นะ แล้วก็มี grammar ก็ทั่วไปครับมีคำนาม adjective มี verb นะครับต้องแยกให้ได้ นะครับ แล้วก็ structure ก็คือโครงสร้างประโยค vocab คำศัพท์ reading เนี่ยเก็บคะแนนเลย reading ไม่ต้องอ่านหมด reading ไม่ต้องอ่านหมดครับ reading แค่ ลากตอบลากตอบนะครับหลักการไปดูพี่เคนได้นะพี่เคนเนี่ยในช่อง TikTok นี่ดังมากนะครับพี่เคนติวเตอร์อังกฤษนะครับ จบ นะครับนาทีที่6โมงนาทีที่6:20เนี่ย จบแล้วเพื่อนๆกับการภาคกอ ต่อมาภาคขอเนี่ยจะเป็นความถนัดเฉพาะตำแหน่ง ที่เพื่อนๆสอบเพื่อนๆก็ไปดูเลยภาคขอเนี่ยจะเป็นคนมันจะชอบทำภาคขอกัน นะครับ ภาคขอ นะครับภาคขอเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบไอ้นี่กัน จะชอบไปฝึกทำภาคขอกันมากนะเพราะภาคขอมันง่ายมันเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง นะครับก็ เพื่อนๆก็ดูเลยกฎหมายเนี่ยอันเนี้ยเอามาให้ดู เดี๋ยวผมจะโพสต์ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยข้างหลังเนี่ย นะครับ โพสต์ลงกลุ่มเนี่ยแหละสอบราชการ studios เนี่ยแหละ นะครับ ก็ที่หลักๆเลยนะ ตัดใจความสำคัญเลยอย่างเช่น นักวิชาการศึกษา นะครับนักวิชาการศึกษาที่ผมกับอาจารย์เนี่ยร่วมกันสร้างชีต ขึ้นมานะครับโดยมี การตรวจโดยอาจารย์นะ ก็ เนี่ยมี9ตัวชี้วัด เพื่อนๆ9ตัวชี้วัดของ นักวิชาการศึกษา นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันดูเยอะแต่จริงๆอ่ะ มันเป็นโยงกัน ได้หมดเลยแล้วมันแค่แยกย่อยในแต่ละเรื่อง นะครับอย่างเช่นเนี่ยพรบการศึกษาแห่งชาติ2542อย่างเงี้ย นี่คือแผนแม่บทของการศึกษาไทย นะครับถ้าเรารู้แค่แผนแม่บทของการศึกษาไทยเนี่ยที่เหลือมันก็จะเป็นแยกย่อยนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ย ไอ้ใครเคยสอบเมื่อปี62เนี่ยมันจะเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้วทุกวันนี้เป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ นะครับสกลนั่นแหละคือพศ2566เนี่ยกฎหมายนักวิชาการศึกษาเปลี่ยนแค่ตรงหัวข้อที่2อย่างเดียว นะครับแล้วก็ ต่อมาพระราชบัญญัติครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นแยกครูกับพวก นักวิชาการ อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็การศึกษาคนพิการนะครับแผนการศึกษาแห่งชาติความรู้เกี่ยวกับการศึกษานอกในอัด แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนพิพิธภัณฑ์การศึกษาแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับงานตาม ที่สอบอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าภาคขอที่เพื่อนๆสอบนั้น เขาออกอะไรบ้าง นะครับแล้วก็อ่าน แล้วก็ทำเป็น mind map ย้ำนะว่าเขียน ต้องเขียนด้วยถ้าไม่เขียนแล้วพอไปหน้างานครับ ตัวหนังสือแม่งลายตา นะครับ แล้วก็อาจจะ แพ้เสียงในหัว นะครับ และอาจจะไม่ได้ไปต่อ เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบท้องถิ่นครับ ส่วนกลางสอบจัดสอบเป็นปีสุดท้ายแล้ว นะครับ มีโอกาสก็คว้าไว้เพื่อนๆ โชคดีครับ ขอให้ปี 2568 69 เพื่อนๆได้บรรจุสวัสดีครับ